สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บัสภาพมือสองค่ะแอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะเป็นหมวกเสื้อยืดสีขาวนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอ พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทนะราคา สี่พัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าสองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าสิบแปดบาทค่ะ นะคะลิ้นพันกัน ลิ้นพันลิ้นพันกันไปหน่อยนะคะคุณพี่ค่ะเป็นหมวกเสื้อยืดสีขาวงานผู้ชายค่ะคุณพี่จ๋าหรือว่าจะเป็นป้ายแฮมเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
นะหรือว่าจะเป็นรหัสค่ะคุณพี่จ๋าสองสองหนึ่ง
สองหนึ่ง U
U เลขที่ออกอีกรอบค่ะสองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่ง U
U เติร์ดเติร์ด
BUC สองสองหนึ่ง U นั่นเองนะคะลูกค้าจ๋าอาสแตมฟอร์ดจ้าตัวแรกของเรา
เป็นหมวดยืดนะคุณอุ้ยอุ้ยตัวแรก
อุ้ยอะไรจ้า
พี่ว่าตัวนี้ ยู เอส เป็นของ Adidas น้ำพี่ว่าแท้แน่เลยเขาโดนตัดป้าย
อ่า
น้ำจ๋า
ข้างหลัง แขนค่ะ
เขาโดนอะไรนะคะ
แขนแขนป้ายอาดิดาสอยู่แขน
น้ำค่ะตัวนี้เขาโดนตัดป้ายไปนะคะเหลือนิดนึงนะคะน้ำค่ะอันนี้เหลือนิดนึงอันนี้เป็นของ
ค่ะ
Adidas นะคะคุณพี่ค่ะแต่ว่าแท้ไม่แท้เราไม่รู้เนาะ
ใช่ค่ะ
ขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าราคาสุดคุ้มลูกค้าค่ะประมาณ สี่พัน บาทเท่านั้นนะสุดคุ้มมาก ซื้อเยอะลดเยอะค่ะลูกค้าจ๋าซื้อครบ สองหมื่น เรามีส่วนลดให้ด้วย หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกด้วย หรือว่าจะซื้อเป็นครบอ่าสิบกระสอบลูกค้าจ๋าเรามีราคาส่งให้ด้วย ราคาส่งเราลดทุกลูกลดต่อลูกกันไปเลยนะอนูติก้าจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจะอาจจะมีเป็นโปโลเนาะ
ใช่ค่ะ
คอปกนะคะคุณพี่จ๋าค้ามาบ้างติดมาบ้างนะคะคุณพี่ค่ะแต่ว่ายังไงก็คุ้มนะ
ใช่ค่ะ
ราคาประหยัดจริงๆค่ะคุณพี่จ๋าราคา สี่พัน บาทเท่านั้นแต่แจ้งลูกค้านิดนึงค่ะว่าสินค้าหมวดนี้เป็นเกรด B นะคุณพี่จ๋าเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำอาจเจอบ้าง ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะขาดเปื้อนดำมีเจิดนะคะอาจจะเป็นสีพื้นเป็นสกรีนเป็นโปโรนะคะลูกค้าจากคะคะมาในนี้นะคะใครที่สนใจก็สามารถ ซี เอฟ ได้ลูกค้าค่ะสีขาวล้วนๆใครขายดำอยู่แล้วค่ะเอาไปเติมค่ะลูกค้าจากใครขาวอยู่แล้วค่ะเอาไปเติมค่ะลูกค้าค่ะใครขายยืดอยู่แล้วก็สามารถเอาไปเติมได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ้าสวัสดีลูกค้า เจ็ดแปด ท่านด้วยนะคะคุณพี่จ๋ารายการแรกช่วงบ่ายของเราพบเจอกับเป็นเสื้อขาว
ใช่ค่ะ
เสื้อยืดสีขาวนะคุณพี่ขาขาวจริงขาวจังแต่ว่าขาวของเรานะคุณพี่จ๋าอาจจะมีตั้งแต่ขาวจั๊วขาวครีมขาวไข่ขาวนวลเหลืองจักรแล้เหลืองตรงคอนะคุณพี่จ๋าจุดเล็กๆน้อยๆนะคะอาจเจอบ้างนะแต่ว่าผ้าขาวนี่เป็นผ้าที่ทำความสะอาดง่าย
ใช่ค่ะ
พี่ว่าแช่ผ้าขาวได้เลย
อ่าได้
แช่ผ้าขาวนะคุณพี่ค่ะคัดแยกออกมาอะไรที่เป็นสกรีนสกรีนนะคะอ่าแยกประเภทผ้าก่อนเนาะถ้าเป็นผ้าขาวแต่น้ำยาทุกวันนี้เยอะนะคุณพี่จ๋าลองศึกษาน้ำยาดูสามารถเข้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Google ได้อะตะตะตองตรองวิลินน่าทำไมอ่ะ
ต้องเอ
ตอง สาม เอ นะคุณพี่จ๋าแต่ว่าตอง สาม เอ อาจจะเล็กไปนิดนึง อันนี้เป็นของคัตตอนร้อยนะคุณพี่ค่ะตอง สาม เอ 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 นะคุณพี่ค่ะตอง สาม เอ นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์นะ มีทั้งแบรนด์ที่เรารู้จักและไม่รู้จักนะคะ ส่วนใหญ่ก็อ่าหลักๆก็จะเป็นแบรนด์ทางเสื้อยืดนะคะลูกค้าจ๋า Gildan Hanes นะคะฟุตนะคะลูกค้าจ๋าประมาณนี้ เมื่อกี้ก็จะมีเป็นอ่าสแตมฟอร์ดนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็น Adidas นะคะเป็นไนกี้ตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็น Express นะคะลูกค้าจ๋าพี่เจอจะมีเป็นของ ไอช็อตนะคะลูกอ่า Adidas เป็นตอง
อ่ะ
สาม เอ
ค่ะ
นะคุณพี่ค่ะแต่ว่าแบรนด์ก็หลากหลายนะคะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนมากก็เป็นแบรนด์กีฬานะคะคุณพี่ค่ะแบรนด์กีฬาทั่วๆไปอุ้ยตัวนี้เป็นผ้าห้าสิบ
ใช่ค่ะ
ห้าสิบค่ะแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์ของอะไรนะคะน่าจะเป็นแบรนด์ของแบบแนวกีฬาเป็นแนวกีฬาแบบแชมปงแชมเปี้ยนน้ำค่ะเป็นรูปประมาณนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นผ้าห้าสิบ ห้าสิบอาจจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นเก่าอ่าคัดหัวเดือดหัวไม่เดือดอันนี้เราไม่แน่ใจว่าหัวของลูกค้าเป็นแบบไหนนะ
อ่าผ้าห้าสิบก็มา ใช่ค่ะ
อาจจะเอาเป็นแบบว่าสกรีนไหมคะน้ำค่ะ
น่าจะ
สกรีนสวยๆหรือจะเป็นแบรนด์ดีๆแบรนด์ดังๆนะคะอันนี้เราไม่ได้การันตีเนาะว่าหัวเดือดกี่ตัวไม่หัวเดือดกี่ตัวนะให้คุณพี่ไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจาก Made in ยู เอส เอ เราก็มีมานะคะค่ะคะมาในนี้เน้นย้ำอีกรอบลูกค้าจ๋า สี่พัน บาทเท่านั้นซื้อเยอะลดเยอะอยากจะบอกว่าราคาส่งคือสุดคุ้มมาก
ใช่ค่ะ
ราคาส่งนี่จะบอกว่าลดเยอะมากลูกค้าจ๋าสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะแต่ถ้าใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะอยากซื้อให้ครบ สองหมื่น ก่อนก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าได้เหมือนกันสวยๆยั่วๆสกรีนมา อ่า
จุเลยค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจากสกรีนมาหลากหลายมากมีทั้งสกรีนและไม่สกรีนนะคะคะมาในนี้นะคะ
แต่ช่วงนี้นะลูกค้าจ๋าช่วงซัมเมอร์นะเหมาะมากกับไปทำเป็นมัดย้อม
อ่าได้
มัดย้อมได้นะคะคุณพี่ค่ะน้ำโทรศัพท์ค่ะน้ำค่ะรับโทรศัพท์ด้วยค่ะน้ำค่ะแชมเปี้ยนนะคะคุณพี่จ๋าตัวนี้เป็นของแชมเปี้ยนนะคะลูกค้าจ๋าเอาไปทำเป็นมัดย้อมได้เลยนะผ้าขาวเนี่ยมัดย้อมทำเองด้วยหรือจะเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษานะคะคุณพี่ขาสามารถเอาเสื้อขาวไปเป็นทำมัดย้อมได้ประตูเปิดหรือยังนะคะ
ใช่ค่ะ
ล่าสุดล่าสุดก็พูดถึงเรื่องประตูเปิดหรือยังแล้วก็ประตูประตูเปิดไปแล้ว
พี่แอล พี่แอลไม่ต้องมาประตูกับน้ำค่ะ
อ่าไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
อ่ะเป็นหมวดเสื้อขาวคุณพี่จ๋าขาวสกรีนขาวล้วนขาวครีมขาวไข่ขาวนวลเป็นโปโลเป็นกล้ามนะคุณพี่จ๋าอาจจะมีติดมาบ้างได้เลยเนาะแต่ว่าหลักๆของเราก็จะเป็นเสื้อยืดเน้นสกรีนนะคะ คุ้มจริงคุ้มจังคุณพี่คะสนใจก็ ซี เอฟ ได้ รับเป็นกระสอบนี้ก็ได้รับเป็นกระสอบไหนก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็นกระสอบนี้ก็ได้กระสอบใหม่ก็ดีลูกค้าค่ะใครที่สนใจนะ ซี เอฟ ได้เลย แนะนำใครสายลุ้นนะเอาเป็นกระสอบใหม่ไปลุ้นใครที่ไม่ใช่สายลุ้นนะชอบกระสอบนี้แล้วนะลูกค้าจะเอากระสอบนี้เลยก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
สี่พันน่ะ
สี่พันเท่านั้น
สี่พันน่ะ ใช่ค่ะ
สิบกระสอบลดทุกลูกคุณพี่จ๋าลดต่อลูกเนี่ยสามารถพูดคุยสอบถามหลอกถามราคาได้นะคุณพี่คะหลอกถามราคาได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่แอลค่ะรับโทรศัพท์ค่ะ แก้แขนแก้แขนนะคะอ่ะลูกค้าค่ะลวดลายมาคะนะลายเล็กลายใหญ่ลายน้อยมีมาหมด
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงโทษกลับนะคะ ลายน้อยๆคือ
แต่แบบว่าตัวเล็
เป็นโฆษณา
กๆตรงอกอ่ะ
สกรีนนิดเดียว
ก็มีอ่ะก็มี
สกรีนนิดเดียวนี่หมายถึงว่าบางตัวจะเป็นไนกี้อ่าเล็กนะคุณพี่จ๋าเล็กนิดเดียวนะอ่าบางตัวจะเป็นของแชมเปี้ยนใช่ไหมคะน้ำค่ะแชมเปี้ยนเล็กๆนะคะอาจจะไม่มีสกรีนอย่างอื่นอาจจะเป็นแบบว่าเป็นยี่ห้อของแบรนด์เขาเลยนะคะ
ใช่ค่ะหูยดูนี้ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าห้าสิบก็มีปนนะแต่ว่าเราไม่ได้ดูละเอียดขนาดนั้นนะคุณพี่จ๋าแต่ถ้านี้นะสนใจก็สามารถอ่าซื้อสักลูก
อ่ะไปลองได้ไปเทสได้
เอาไปลุ้นเอาไปลุ้นอีกทีหนึ่งนะอู้แวน
ใช่ค่ะ ปาร์ตแวนเรายังมา
อ้าวแวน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  แวนค่ะไอช็อตค่ะแชมเปี้ยนค่ะไนกี้ค่ะพูม่าค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นแบรนด์อะไรอีกนะคะ
สแตมฟอร์ดค่ะ
อ่ะสแตมฟอร์ดอาดิด
เออแล้วก็อะไรอีกนะคะ
ต้องสามเอค่ะ
าส
เออสามเอ็มโอ้ต้องช่วยช่วยกันค่ะคุณพี่จ๋าเราต้องช่วยกันนะคะเพราะว่าแบรนด์ของเราก็ถือว่าหลากหลายอันบางตัวนะเป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังกว่าเด้
ใช่ค่ะ
แบรนด์ดีแบรนด์ดังเราผ่านเร็วมากค่ะน้ำขาบอกเลย
ใช่ค่ะ
อันไหนที่เป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังเราต้องรีบผ่านไหมคะน้ำขา
ผ่านผ่านเร็วมากลูกค้าจ๋าลูกค้าต้องไปดูละเอียดอีกทีนึงนะบางทีแบบหยิบหยิบไปเลย
ผ่านเร็ว ใช่ค่ะไปลุ้นหัวเดือนเนาะ ไปลุ้นหัวเดือนอีกทีนึงนะคุณพี่ค่ะว่าจะเป็นหัวของลูกค้าเป็นแบบไหนสไตล์ยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะอ่ะสวยๆยั่วๆนะคะใครที่สนใจ ซี เอฟ ได้ลูกค้าจากกระสอบนี้เลย สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะน้ำค่ะตอง สาม เอ อีกแล้
มาอีกแล้
วอันนี้ไม่ใช่
ว
A ธรรมดานะเอ ตอง สาม เอ คุณพี่จ๋าตอง สาม เอ เอ ใหญ่มากแล้วเป็นผ้าของคัตตอนลอยนะคุณพี่จ๋าสกรีนด้านหน้าของเขาอุ้ยน้ำเด็ดมาก
ค่ะ ค่ะ
ตอง สาม เอ คุณพี่จ๋าตอง สาม เอ คุณพี่จ๋าแล้วสกรีนด้านหน้าคือเด็ดมากนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะหลากหลายโปโลก็สวยนะนี่
โซโลก็ได้นะ
โปโลก็สวยนะสวยเหมือนกัน
เสื้อขาวนี่ได้ทุกเทศกาลนะ
ใช่ค่ะ
คุณพี่จ๋าลองดูนะคนจะไปวัดก็เน้นโทนสุภาพสีขาวบุญบวชก็สีขาวนะคะคุณพี่ขาบุญบวชก็สีขาวนะลูกค้าจ๋ากินเจก็สีขาวนะคุณพี่ขาเข้าพรรษาหรือจะไปหงไปแห่ก็สีขาวสีขาวเป็นสีที่เรียบเรียบใส่ได้ทุกโอกาสใส่ได้ทุกงานนะหรือจะเป็นงานขาวดำนี่ก็ก็ก็ยังเป็นขาวนะคะน้ำค่ะ
อ่าใช่
เอาเอาได้ทุกงานจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะ
จะไปวัดก็ขาวจะทำบุญก็ขาวนะคุณพี่จ๋าเอาง่ายๆสีขาวเป็นสีที่สามารถใส่ได้ทุกโอกาสและทุกงานนะคะ
ใช่ค่ะได้หลากหลายเลยค่ะลูกค้าจะขออนุญาตโกยนิดนึงนะคะป๊าดสกรีนค่ะ
ใช่ ค่ะ ไปแล้วค่ะน้ำค่ะไปแล้วนะอ่ะอันนี้ประมาณการนะลูกค้าจะเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นหมวดเสื้อยืดสีขาวเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สี่พัน บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ ลูกค้าจ๋าเท่าไหร่นะคะ
สิบแปด บาทค่ะ
สิบแปดบาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ค่ะ Facebook ค่ะ เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทร หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากติดตามอีกสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ